ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้เราจะมาทำการขยายพันธุ์เจ้ากวักมรกตนะครับไม้ตลาดนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมกันเยอะนะครับ กวักมรกตนี้สามารถขยายพันธุ์ได้สองประเภทนะครับคือประเภท แยกหน่อนะครับกับ ปักชำนะครับใบนะครับ กิ่งก็ปักชำได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตการขยายพันธุ์โดยการปักชำใบนะครับ แต่ผมจะเอา ต้นกวักมรกตด่างครับมาทำการขยายพันธุ์ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็เรียก ใบครับที่สมบูรณ์นะครับที่เราจะต้องการมาขยายพันธุ์นะครับ เราก็ตัดได้นะครับ ตัดให้เขามีก้านนิดหน่อยนะครับให้เขาติดมาด้วยนะครับ เราก็จะได้ก้านครับ หนึ่งใบเราจะได้หนึ่งต้นนะครับ ใบด่างๆครับ แต่ถ้าเราปักชำแล้วต้นมันอาจจะไม่ด่างก็ได้นะครับ เราเรียกใบที่เขามีสีเขียวด้วยนะครับถ้าเอาใบเหลืองเข้าปักชำนี่เดี๋ยวเขาจะเน่าแล้วครับ ใบสวยๆครับ เป็นอันว่าเราได้ใบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดินที่ผมใช้วันนี้ก็เป็น แกบมะพร้าวนะครับ เป็นขี้แกบขุยมะพร้าว แต่เราใส่แล้วรดน้ำนะครับ ผมรดน้ำเสร็จแล้วครับ ถุงครับ เพื่ออบนะครับให้เขาอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ เราก็ใส่ถุงไว้นะครับ ถ้าเราปักแล้วใส่ถุงครับเดี๋ยวเขาจะโยกเยกนะครับ พวกนี้คือเวลาเราปักแล้วก็ให้เขาอยู่เลยนะครับตึงกับดินเลยนะครับ เราก็เจาะรูก่อนนะครับ ให้ใบนะครับเขาปักเข้าไปได้นะครับถ้าเราเอาใบเขาปักไปเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะช้ำนะครับแล้วก็จะเน่าง่ายครับ นะครับเราก็เป็นรูครับให้ใบเขาลงไปได้นะครับ กระถางหนึ่งสักประมาณสักหกใบก็พอแล้วครับเดี๋ยวเขาจะแน่นเกินครับ ไปครับปักเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องปักลึกนะครับเดี๋ยวรากเขาจะออกตรงก้านนะครับ ลองดูอีกกระถางครับก็เหมือนเดิมครับก็ใส่ดินไว้ก็รดน้ำครับ แล้วก็ถุงใส่ไว้ครับ เจาะเหมือนเดิมนะครับ เวลาชำเราไม่ต้องใช้กระถางใหญ่เกินไปนะครับใช้กระถางเล็กๆพอเหมาะสมนะครับ ไม่งั้นมันจะควบคุมความชื้นได้ยากนะครับ แล้วก็ใส่ตรงช่องที่เราทำไว้นะครับ ใบไม่พอเดี๋ยวตัดเพิ่มอีกสองใบครับ นะครับใบสวยๆครับ ถ้าเขาออกตรงนี้ก็จะเป็นเขียวนะครับถ้าเขาออกตรงนี้ก็จะด่างนะครับ ก็มาลุ้นกันเอานะครับไม่ใช่ว่าปักต้นจะได้ด่างทุกต้นนะครับ ปักเข้าไปแล้วกดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มัดปากถุงนะครับ พอเสร็จเราก็เก็บเอาไว้นะครับ ในที่แดดรำไรนะครับ อย่าให้มันร้อนนะครับเดี๋ยวเขาจะเหมือนเตาอบนะครับอยู่ในถุงนะครับ และอีกประมาณสักสามหรือสี่เดือนนะครับ เขาก็จะแตกหน่อมาครับ ตัวนี้เราจะได้ด่างนะครับนี่ครับหน่อเขาออกมาก็จะด่างครับ แล้วเขาจะมาอีกอย่างครับเขาจะออกมาต้นขาวเลยนะครับ เดี๋ยวใบเขาก็จะไหม้นะครับแล้วเขาก็จะร่วงหายไปนะครับแล้วเขาก็จะจะแทงกิ่งใหม่หน่อใหม่ขึ้นมานะครับเป็นด่างนะครับ นะครับใบที่เราชำเอาไว้ครับ ถ้าใบขาวอ่ะเขาจะออกมาเป็นด่างนะครับ ที่เขาจะออกหน่อใหม่นะครับ แล้วจะมีบางต้นนะครับ ที่ไม่ด่างเลยก็จะออกเขียวเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะกลับเป็นตัวธรรมดานะครับ โอกาสตัวนี้ครับจะออกเยอะกว่านะครับพวกนะครับ โอกาสจะน้อยครับ สิบใบจะได้ประมาณสองต้นครับถ้าผม จำไม่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นราคาเขาอาจจะแพงไปหน่อยครับอย่างต้นเล็กตามท้องตลาดก็สามร้อยห้าสิบครับ ก็ลองหามาปลูกกันได้นะครับเขาไม่เหมือนกวักธรรมดาที่เป็นกวักเขียวนะครับกวักมรกตนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นด่างนะครับ ราคาค่อนข้างแพงแล้วก็หายากครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นแม่นะครับ เห็นไหมครับใบเขาก็จะด่างนะครับ แต่ใบเนี้ยไปปักได้ครับแต่ใบเหลืองๆเราจะปักไม่ได้นะครับ นะครับ ใบพวกนี้เราก็ไปปักได้นะครับ วันนี้ผมก็มาสาธิตการขยายพันธุ์เจ้ากวักมรกตด้วยการชำใบนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ